สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันนะฮะกับพวกเรานะครับสามคนครับ จบไปเรียบร้อย วันนี้มีเกมเดียวคืนวันศุกร์นะครับ แล้วก็เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเหมือนกับที่ทางอินโฟกราฟิกของ Garena RoV Thailand บอกเลยครับว่าวันนี้เดือดแน่นอนและเดือดจริงๆนะครับต้อนรับกับผู้ชนะของเราก่อนแล้วกันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับผมนุนุครับกับ Little Boy สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคแนะนำตัวตามเดิมเลยฮะ
สวัสดีครับผม
นูนูครับ กัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
ครับ
Little Boy ครับเล่น offlane ครับ
อ่าโอเคถ้างั้นคุยกับ Little Boy หน่อยดีกว่า Little Boy ครับ
ครับผม
เรา reverse sweep กลับมาได้ ความรู้สึกของน้องเล็กของเราเป็นยังไงบ้างครับผม ภายในเกม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะ ตอนแรกรู้สึกว่าเหมือนเราจะเสียเกมนี้ไหมตอน สองศูนย์
ลกอยู่
ช่วยช่วยกันตอบได้นะ ช่วยกันตอบได้โลกอยู่นะ
ลกอยู่ครับ ชิบหายแล้ว
โลกครับ
เฮ้ยคำที่ออกไม่ได้ เออมันก็มีความแบบว่าตื่นเต้นกังวลอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้ต้องพูดถึงว่าป่าใหม่ของเราคือป๊อกป๊อกสองเกมแรกที่เสียไปอันนี้ยังปรับจูนกันไม่ติดหรือเปล่าครับ
ครับครับผม
หรือว่าการ call ของทีมเนี่ยเปลี่ยนไปไหมพอมีป๊อกป๊อกเข้ามา
ก็น่าจะเป็นสี่คนที่คุยกันไม่ดีพอครับ
อืมอืมอืมอาจจะต้องไปปรับ
แต่แบบแก้แก้กันหน่อย
แก้กันหน่อย
ครับ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็สามเกมหลังนี้ก็คือกลับมาได้เลย
ครับ
นะฮะทีนี้ก็พูดถึงเกมที่สี่หน่อยละกันมันจังหวะที่เออผมเองก็ดูแล้วก็เฮ้ยไม่แน่ใจจำได้หรือเปล่า จังหวะที่ยื้อชักเขย่อกันอยู่ตรงตรง God Slayer มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งท้ายๆเกมแล้วไม่ไม่แน่ใจจำไม่ได้ไหมแล้ว
เกมคิกซี่อะครับเกมสามเกมสาม
เกมนี้อ่าใช่เกมนิกซี่ใช่ใช่ใช่และอีกฝั่งหนึ่งใช้อ่า mage อะไรนะที่มันเป็น
ลิเลีย
ลิเลียลิเลีย
ลิลีน่าอ่าจังหวะนั้นเนี่ยมันจะมีการชักเขย่อกันอยู่ตรงช่วง
ครับ
Dark Slayer ช่วง God ตรงนั้นนะครับเราเรามีการ call กันยังไงว่าเอ้ยเลือด God เนี่ยต้องเหลือประมาณนี้ เราเลี้ยงเลือด God ยังไงบ้างครับในในเกมนั้นนะพอจำได้เพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่
อ๋อครับ
ดูดึง God อยู่นะตอนนั้นอืม
ก็ ฮีโร่เราสู้เลนข้างฟอร์เรนไม่ได้ครับ ก็เลยต้องบีบเขาโดยการตีก๊อต
อืม อืมเพื่อให้เขามามา
ต้องให้เขามาใช่ครับ ให้มา fight แล้วเราก็ชักกระเยอะกันไป
อ่า อืม
ว่าใครจะแต่เราได้เปรียบกว่าเพราะเราเพราะเราได้โพที่ดีกว่าครับ
แต่เราได้เปรียบกว่า
เราอยู่ข้างล่าง
อ่าถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจังหวะนั้นผมก็แอบเสียวเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาได้ God มา
ครับ
เกมก็อาจจะเปลี่ยนได้เหมือนกันเนาะเออถ้า
มันต้องวัดครับผมของพวกนี้ใช่ของพวกนี้
มันต้องวัดอะนะเออเนี่ยนี่นี่ความสนุกนะ
<laughs>
เอออ่ะโอเคนะครับทีนี้พูดถึงเกมในอนาคตที่เราจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้อ่ะถามตัวของ Little Boy ก็ได้ Little Boy ครับเราต้องเจอกับทาง
ครับผม
Talon เราชนะเข้ามา สามสอง ในเลกแรกเลกนี้เอาอีกไหมหรือว่าเอากี่ศูนย์ดีกี่หนึ่งกี่สองดี
ก็จะพยายามชนะให้ได้ครับ
เออแต่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
เท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอชนะก่อน
อ่ะ โอเคขอให้ชนะก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เดือดนะประมาทไม่ได้นะครับผมแล้วก็บุรีรัมย์ก็อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเก็บต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับสุดท้ายพี่นุไม่รบกวนเวลามากฝากกำลังใจหน่อยก่อนจะไปพักผ่อนกันครับ
ครับผมขอให้ชนะครับ
ก็ฝากเชียร์พวกเราแมตช์หน้าเจอทารอนด้วยนะครับก็ลุ้นกันใครจะติด
ครับ
top สี่
<laughs> โอเค เอ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสองทีมนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับทารอนนะฮะแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะเป็นใครนะฮะแต่ตอนนี้ต้องเป็นทางของบุรีรัมย์ก่อนที่ติด top สี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปว่ากันต่อในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมสองช่องทางการติดตามของเรานะครับก็จะมี Garena ROV Thailand แล้วก็ Garena ROV Tournament นะครับผมใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ถ้าเกิดว่าใครติดตามในเพจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามเนาะแล้วก็ในเพจส่วนตัวของทั้งสองคนได้นะครับเพราะไปเพิ่มยอด Follow ก็ไปคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเอาละครับวันนี้นะครับพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกับขนมรูนะครับวันนี้เพชรตะวันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
จะเป็นแชมป์อ่ะ แค่เอาชนะตัวเอง มันยังไม่พอ
ได้เวลาที่เงาจะก้าวขึ้นเป็นแสงกับการเริ่มต้นฤดูกาลที่ สิบสี่ ROV Pro League twenty twenty-four Winter Time to Shine เริ่ม สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ วันศุกร์เริ่ม หกโมงเย็น วันเสาร์และอาทิตย์เริ่มเที่ยงตรง